จับแล้วครับแหม นี่ครับ หมึกน้อยของผม ไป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 กลับบ้านไปอุ้ย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ไหนครับสายไฟ
วันนี้เรามา เยี่ยมชมธรรมชาติแหลมคอกวางนะครับ
อ๋อเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับ
งั้นเยี่ยมชมเฉยๆนะครับ
เยี่ยมชมนะครับเนี่ยเยี่ยมชม
อุป อุปกรณ์เยี่ยมชมดูคนนี้เยี่ยมชมนะเยี่ยมชมธรรมชาติกันนะครับเนี่ย
เยอะเลย
โอ้โห แถวนี้ธรรมชาติดีๆครับโอ้โห
ธรรมชาติสวย
แหมเป็นไงครับเยี่ยมชมธรรมชาติแถวนี้ใช่ไหมฮะอาจารย์ดูเยี่ยมชมธรรมชาตินะโอ้โห
อันนี้อันนี้เยี่ยมชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดินเล่นกันริม เนี่ยครับ
เดินแกว่งไม้เล่นนะครับ
เดินแขว่งไม้เล่นกันตามสบาย
ไม้ไม้กระบอง
ไม้กระบอง
ไม้กระบองไม่มีไกด์
เขาเรียกอุปกรณ์ถนอมธรรมชาติ
อุปกรณ์อะไรนะอาจารย์
เราต้อง เรามาปรับ
อุปกรณ์ถนอมธรรมชาติ
มาปรับสมดุลให้จำนวนประชากรหมึกหน่อยมันเยอะเกินไปเราก็ต้อง
อ๋อ อ๋อ อ๋อมีคนบ่นว่าหมึกมันเยอะไปครับก็เลยต้อง
ใช่ครับ มันกินลูกปลาหมดไง
อ๋อต้องเอาออกหน่อย
ว่าถ้าว่าโอ้
โอเค อ่าครับเดี๋ยวติดตามชมกันครับวันนี้มันแน่นอน
โอเคครับขอ
โย่ ลุยกันครับ จะมาตีไอ้นี่ลองหาไอ้สัตว์ประหลาดที่เดี๋ยวมันจะมากัดโยเรา ลองตีไล่ดูก่อน ถ้าไม่มีสัตว์ประหลาดแล้วค่อย ตีโยครับ โดนแล้ว
ดีพี่ไวมาก
<laughs>
คือแบบมันตอดจังหวะแรกปึ๊ก
รู้แล้วใช่ป่ะรู้มันต่อเลย เป็นเป็นยังไงหนวดเดียวด้วยโอ้ยหนวดคู่มาแล้วครับมาแล้วครับยกหมึกโชว์พี่หน่อย โย่แหลมคอฟาง
ร้อยครับ
กับการทดสอบคันเป็นไงล่ะ
ติดใจแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวลองซ้ำอีกครับ
ติดใจ ติดใจ โอ้ยโอ้ย <laughs> สุดยอดเราอีกแล้วเพื่อความบันเทิงของผู้ชม <laughs> ไปมันโดนพ่นใส่หน้าอีกแล้ว <laughs> นะครับ ไม่มีอะไรมากวนโยหมึกจับด้วยก็เลยตีหมึกดีฝ่าครับ นะครับโอ้ยโฟโดอีกแล้ว นั่นแน่เจ็บยกโชว์พี่หน่อยน้อง นะครับหมึก มันจะไกลหน่อยครับผมขี้เกียจเดินไป <laughs> ได้ได้ตัวนะครับ
มันลากไปเลยอ่ะ
ลากเลยอะเมื่อกี้เนี่ยนะ
จับปุ๊บปื๊ดเลย
ไปเลย สายเดียวฝั่งโน้นอ่ะ โอ้ เอาครับฝั่งนี้
หันไปบ่นกับพี่น้องน้องไม่มีตัวเลยไม่ซัดปับ
นั่นแน่ยกโชว์หน่อย จะเอ๋งามงามโอ้โห
น้ำยังไม่หมดตัวเลย
อืมเททิ้งหน่อย เดี๋ยวจะดำลุยครับ ไป เออเป๋าโยห้อยเออ ได้แล้ว อันนี้เก็บโยคืนครับพอดีหินโดนหินที่ติดหอยบาดสายขาด
อยู่ในร่อง
อยู่ในร่องเลยอ่ะ หมึกน้อยของผมมาแล้วครับ ไฟนี้ปล่อยไปใช่โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วน้อง <laughs> นี่ครับไฟนี้ก็ปล่อยไปครับอย่าให้ให้ไปโตซะหน่อย ไปเร็วไปเร็วดูมันไม่ยอมปล่อยโยอ่ะดูดิดูดิ เอาไปแล้วบ๊ายบายไอ้ตรง อ่าไปครับเอ้ยทางนู้น ออกไปทางนู้น โอ้ยสงสัยต้องโอ้ยโอ้ยยังงงอยู่ครับสงสัยต้องช้อนออกไปไว้ข้างนอก ต้องช้อนออกไปไว้ข้างนอก งงน้ำอยู่อุณหภูมิ อ่าปล่อยไปครับ ไป นะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วมันจริงๆอันนี้ตัวที่สองมาแล้วครับ โย่แหลมคอฟางมันสนุกจริงๆตัวที่สองไปครับไปเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับลุยต่อ หมึกน้อยของผม ได้อีกแล้วกินไม่หยุดไม่หย่อนแหลมคอฟางไปไอ้หนู อ่ามีมีโจมาช่วยตีหมึกน้อยครับ <laughs> สนุกหนานครับ ไซส์ไซส์นี้ไม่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 เอากลับครับไม่เอาไปทำน้ำดำหรือไม่อะไรผมผมผมเอาไซส์สวยๆมันจะได้โตๆคนแถวนี้ได้โดนหมึกไซส์ยักษ์ๆฮะที่ปล่อยไปมันก็จะเคี่ยวขึ้นนิดหน่อย แต่ว่ารับรองได้แต่ถ้าใครหลอกมันเออตกมันได้ในครั้งต่อไปผมว่ามีไซส์ครึ่งโลแน่นอนครับ หมึกยิ่งเคี่ยวมันยิ่งตัวใหญ่ครับ มาแล้ว หมึกน้อยของผม
นะครับตีกับเด็กวันนี้เด็กเยอะ
หมึกน้อยของผมมาแล้วครับของน้องโจ กลับบ้านไป bye bye
ตบเด็กมาจนได้แล้วพี่
นี่ไงไปแล้วน่ะ
เออมาแล้ว อะอะไรนะกินนี้บอกไปว่าอะไรนะ
ไปหมึกคอกวางได้แล้วนะ
<laughs> ไต่ไปอีกแล้ว หมึกน้อยของผมมาอีกแล้ว ยิ่งตกยิ่งเล็ก <laughs> ปล่อยไปครับ ปะเอาให้โอ้ย ใช่ สองจุดห้า นะ ถ้าใช้ หนึ่งจุดแปด ปลาเนี้ยหมด หมดเลย แหลมคอควางชุมพรครับที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ ก็จะมีหมึกไซส์เล็กๆแล้วก็ไซส์ ไซส์ประมาณเกาะขามตัวเล็กอ่าที่เยอะๆครับประมาณสามนิ้วสองนิ้วสี่นิ้วบ้างครับก็ถือว่าเป็นไซส์ที่แบบ เออมันเอาไปกินได้แล้วแต่ว่าก็เย็นๆครับจับสนุกดี โยที่ใช้ผมใช้ สองจุดห้า แต่ที่นี่ ที่ดูแล้วครับที่สังเกตดูแล้วจะกินสีชมพูดีมากสีชมพูขุ่นๆนะ ขุ่นๆเรืองแสงอ่าลองดูลองดูครับ สองจุดสอง น่าจะได้ได้ผลดี สองจุดห้า นะฮะลองดูครับ สนุกดีครับแหลมคอควาง วันสภาพน้ำวันนี้ก็ใสครับ ลมพัดออกทะเล เพลินๆฮะ ใครยังไม่รู้จัก หมายตีหมึกชุมพร ที่แบบว่าชายฝั่งแก้คัน แนะนำฮะ เขาเรียกหัวโม่งแหลมคอกวางครับ อำเภอเมืองเลยฮะเนี่ยอำเภอเมืองชุมพรเลยนะครับ ลองดูครับ ห่างจากทุ่งวัวแล่นไม่ไกลมาก สนุกดีครับ อ่าลองดูครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพอหนุกหนุกหนานหนาน ครับผมสวัสดีครับ เนี่ยมีหมึกตามมาฮะผมเห็นหมึกตามมาแล้วตัวหนึ่ง คือโยตอนเนี้ยผมโยมันวิ่งถอยหลังอ่ะ <laughs> โยผมมันพันสายวิ่งถอยหลังหมึกงงหมึกน้อยงงครับเนี่ยหมึกน้อยงง หมึกน้อยงงเอ้ยโยตัวนี้มันวิ่งแปลกวิ่งถอยหลังอ้าวจับแล้วครับอ้าวปล่อย อ่าสายหลุดแล้ว ตามมาสองตัวครับไม่ได้ตามมาตัวเดียว โอ้ครับจะได้ไหมตัวนี้ ถ้าเป็นเบอร์ หนึ่งจุดแปด เรียบร้อยไปแล้วครับ จับแล้วครับแน่ นี่ครับ หมึกน้อยของผม ไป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 กลับบ้านไหมอุ้ย <laughs> มันพ่นหมึกใส่หน้าผมด้วยอ่ะ ร้ายกาจมากไอตัวเล็ก ครับผมสวัสดีครับ อ๋อผาแดงอยู่ตรงนี้เหรอ ที่เขาเรียกผาแดงตรงนี้เหรอ เหรออ๋อวันนี้เราเกิบเราไม่พร้อมไปก่อน